ดูซิว่าผมจะตายไหม โอเคเพื่อนเราจะไปด้วยกันไหมเฮ้ยมังกี้ลูฟี่ตกใจหมดนึกว่าพี่ฟอนต์มาเนี่ย โอเคนะครับทุกคนผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนและทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมนะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายนิวนะครับผมวู้ฮู้ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเล่น map เอ่อ Obby but you get kicked if you die นะครับก็ซึ่งเป็น map เกี่ยวกับ map Obby ทั่วๆไปแหละครับแต่มันจะไม่ทั่วไปตรงที่ว่าถ้าสมมติคุณตายคุณจะถูกเตะออกจาก map นี้ทันทีเลยนะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยนะครับผมไปกันเลยไป โอเคนะครับทุกคนผมก็ได้ทำการเข้ามาใน map นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหน้าตาตัว map เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลย ถ้าผมตายเมื่อไหร่เนี่ยคลิปนี้นะครับก็จะจบทันทีเลยนะครับทุกคนโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าทุกคนไป ดูซิว่าผมจะตายไหม โอเคเพื่อนเราจะไปด้วยกันไหมเฮ้ยมังกี้ลูฟี่ตกใจหมดนึกว่าพี่
お前はもう死んでいる。何？
ฟอนต์มาเนี่ยพี่ฟอนต์เออ เอา ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 คือเมื่อกี้นี้โดนเลเซอร์แล้วเหรอครับ เอา ก็ตามที่บอกไปนะครับว่าผมถ้าผมตายเมื่อไหร่เนี่ยคลิปนี้ก็จะจบทันทีเลยนะครับทุกคน ก็ สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมใครที่มี map อะไรที่อยากให้ผมเล่นเนี่ยก็ลือก็อย่าลืม คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับคลิปนี้ผมอาจจะพูดวกไปวนมาอีกแล้วนะครับเหมือนคลิปที่แล้วเลยซึ่ง คือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับคือแบบ พูดวกไปวนมานะครับทุกคนก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ